ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างตอนบ่ายไปอีกงานหนึ่งงานอะไร
อ๋อ เมื่อตอนบ่ายเนะคะไปเอ่อร่วมงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะของพี่ดีพี่ใหม่นะคะ แล้วก็อ่าได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆผู้ที่เข้ารอบมาในรอบ สิบหก คนสุดท้ายของมิสแกรนด์อ่าสมุทรปราการด้วยค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่นี่เลยค่ะ มาต่อที่งาน Miss Perfect ค่ะวันนี้มาเชียร์น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ คนด้วย แล้วก็พิเศษเลยแอบเชียร์เบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ ลูกสาวของบ้านนางงามคุณมานิตด้วยค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งมีตอบคำถามรอบ สิบสอง
ใช
คนไปเนาะแม่เนาะตอบดีมาก
่ ใช่ ตอบดีมาก ไม่
เป็นยังไงเออ
ตอบไม่เสียแรงที่เป็นลูกสาวบ้านคุณมานิตเพราะลูกสาวบ้านคุณมานิตสมองต้องดีเท่านั้นค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างแม่ลูกกอล์ฟผ่านไปแล้วเกือบใกล้จะสัปดาห์หนึ่งแล้วไม่กี่วันกี่วันแล้วเนี่ยรับมงมาลูกสาวคนใหม่
ก็อยากจะบอกว่าคำแรกเลยก็อยากจะขอยินดีต้อนรับนะคะ ลูกๆที่ได้อ่าน้องจ๊ะจ๋านะคะ เข้ามาเป็นลูกอีกหนึ่งคนทั้งเป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรีด้วย แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นลูกสาวในบ้านนางงามคุณมานิตด้วย ก็ขอต้อนรับนะคะ ลูกสาวเข้าบ้านแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ละใกล้จะหนึ่งอาทิตย์ละอยากจะบอกว่าจ๊ะจ๋าเป็นคนที่อ่าทำงานได้รวดเร็วตรงต่อเวลามากๆ นี่คือสิ่งแรกเลย อันต่อมาค่ะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบเหมือนกับว่าถ้าอยากรู้อะไรน้องจะถามทันที ซึ่งเรารู้สึกว่าเนี่ยดี เพราะว่ามันได้มีการพูดคุยกันค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยน้องมีการพร้อมที่จะปรับตัวในทุกๆเรื่องในสิ่งที่เราพูดคุย แล้วก็ความพยายามในการทำงานคือสูงมากๆค่ะ
อ่ะอยากให้อยากให้
ถ่ายนี่ฝาก
ตามมิสแกรนด์
ได้ค่ะ ก็ยังไงฝากทุกท่านนะคะ ที่ดูอยู่ทางวิดีโอนะตอนนี้นะคะ ก็อยากจะฝาก Miss Grand สุพรรณบุรี พร้อมทั้งติดตาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจจะยังประกวดไม่ครบทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่เชื่อว่าผู้เข้าประกวดทุกท่านจะมีศักยภาพมากเพียงพอต่อ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าแม่ลูกกอล์ฟแม่จอย กับ Miss Grand สุพรรณบุรีปีนี้ด้วยนะคะ
แม่ลูกกอล์ฟขอบคุณลูกค้าสปอนเซอร์ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีในงานมิสแกรนด์
อ่า ค่ะ แล้วก็จากงานวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ลูกกับต้องกราบขอบพระคุณนะคะ สปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนเวทีมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย และก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านล่วงหน้า ที่จะคอย support น้องจ๊ะจ๋าเพื่อไปสู่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ ที่สำคัญปีนี้สุพรรณไม่ใช่ทางผ่านค่ะ แต่สุพรรณต้องเป็นทางที่มีมงอย่างแน่นอนค่ะ